พูดคุยเรื่องเข้าไทย สิบสอง ธันวาคม หกห้า ไทยยกเลิกกฎระเบียบโควิดทุกอย่างแล้ว แต่เรายังต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นขอให้ดูหน้าจอนี้ gonoguide dot com slash reopen ก็จะรวมหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องเข้าไทยทุกอย่างที่ออฟเคยพูดไว้ สงสัยอะไรเพื่อนๆดูในนี้ได้ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ตอนแรกออฟก็คิดว่าจะ อืม เปลี่ยนหัวข้อยังไงดี เพราะทุกคนคงจะรู้กันหมดแล้วมั้งว่าไม่เออเออเข้าไทยตอนนี้ก็ไม่ได้ต้องทำอะไรแล้ว ก็คือไม่ได้ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีน ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องตรวจโควิด ไม่ต้องซื้อประกัน ไม่ต้องกรอกฟอร์มใดๆทั้งสิ้น เข้าได้เหมือนก่อนโควิดทุกประการ แต่ก็ยังเห็นมีบางคำถาม ถามว่าตอนนี้ยังต้องขอ ซี โอ อี อยู่ไหม <laughs> โอ้นี่โบราณมาก ก็เลยว่าเอองั้นงั้นเอาเป็นหัวข้อเดิมไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ย้ำเรื่องโปรโมชั่นฟรีวีซ่าชาวต่างชาติ หรือพาสปอร์ตต่างชาติที่เคยได้ฟรีวีซ่า สามสิบ วัน ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า วันเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาที่ผ่านมา แล้วก็หมดเขต สามสิบเอ็ด มีนาปีหน้าปี หกหก ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยและได้ปั๊ม สี่สิบห้า วัน ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะอยู่ไทยได้นะ ฉะนั้นใครเข้า สามสิบเอ็ด มีนาปี หกหก ยังได้ สี่สิบห้า ถ้าเข้าตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกหก เป็นต้นไปก็จะเป็น สามสิบ วันเหมือนเดิม ครับ ก็ตอบคำถามจากครั้งที่แล้ว ก็คือถามได้หมดนะ ทั้งเรื่องวีซ่าเข้าไทย หรือเรื่องกฎระเบียบต่างๆ อย่างเช่น รายงานที่พักชาวต่างชาติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรืออื่นๆ มันเยอะแยะ แต่ว่าสุดท้ายก็มีคนสงสัย อย่างครั้งที่แล้วก็พูดเรื่องนี้ไป เขาบอกว่าฟังคลิปนี้ หมายถึงตอบคำถามครั้งที่แล้ว ได้เคลียร์ข้อสงสัยวีซ่าที่ได้รับเขียนว่าวีซ่า must be used by แล้วก็วันที่ หมายถึงว่าใครขอวีซ่าไทยอ่ะเข้าไทยอ่ะนะ ทั้งชาวต่างชาติหรือใครที่ขอทางออนไลน์ หรือไปขอที่สถานทูตเนี่ย ส่วนมากจะเป็นออนไลน์แหละ เพราะว่าเราจะได้เป็นอีเมลมานะ เอ่อ วีซ่าเนี่ยถ้าขอทางออนไลน์ คือตอนนี้เขาบังคับแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นทางยุโรป อเมริกา แคนาดา พวกเนี้ย ก็จะต้องขอทางออนไลน์ แล้วก็จะไปสถานทูตไม่ได้ แล้ววีซ่าที่ได้มาก็จะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งมาทางอีเมล และนั้นจะมีลงว่าจะต้องใช้ก่อนวันที่เท่าไหร่ เอาก็บอกว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยได้ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะอยู่ไทย ฉะนั้นคนจะได้ไม่เข้าใจผิด เพราะเขาก็จะนึกว่า อ๋อ ได้มาแล้วปุ๊บต้องรีบไปเลย แล้วก็จะอยู่ได้ไม่เกินอะไรวีซ่า must be used by อะไรไม่ใช่ อันนั้นคือวันสุดท้ายที่จะเข้าไทยได้ ครับ ลองดูในใบวีซ่าที่ได้มาดูนะครับ จะมีตรงนี้อยู่ คือวันสุดท้ายที่จะเข้าได้ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะอยู่ได้นะ ก็คือพอมาลงเครื่องที่สนามบินแล้วเนี่ย เขาก็จะปั๊มอีกรอบหนึ่งทางตม.ว่าสตาร์ทวันไหน แล้วก็จะอยู่ได้สูงสุดถึงวันไหน อันนี้คือไม่เกี่ยวกับการต่อวีซ่า ก็คือวีซ่าทุกชนิดก็สามารถไปขออยู่ต่อได้ วีซ่าท่องเที่ยวกับฟรีวีซ่าจะอยู่ได้อีก สามสิบ วัน ส่วนวีซ่านอนโอก็จะอยู่ได้อีก หนึ่ง ปี ครับ อันนี้ก็คือออฟสรุปจากคอมเมนต์ที่เขาพูดมา จะได้ไม่พูดซ้ำ โอ้แล้วมีอีกเรื่องนึงเห็นมีคอมเมนต์พูดเรื่องเด็ก แต่ไม่ได้เกี่ยวกับคอมเมนต์นี้นะ แต่เขาพูดเลยนึกถึงได้ ตอนนี้เด็กอายุเจ็ดขวบขึ้นไปก็จะต้องขอเลขบัตรประชาชนไทย หมายถึงว่าเป็นลูกของคนไทย แต่ว่ามีพาสปอร์ตต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็จะต้องขอบัตรประชาชนไทย แล้วทีนี้มีคอมเมนต์นี่เลยโชว์เลย อยากให้ช่วยมา confirm นิดนึงว่ายังไงคือเคยมีคนคอมเมนต์เรื่องเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าแล้วก็เข้าไทยได้โดยไม่ต้องมีวีซ่า หมายถึงว่าถ้าเกิดเขามาจากประเทศฟรีวีซ่าอยู่แล้วอ่ะเขาก็เข้าได้อยู่แล้ว เป็นแบบฟรีวีซ่าที่จะอยู่ได้สี่สิบห้าวันในช่วงนี้ แล้วต่อได้อีกสามสิบวัน แต่ถ้าอยู่นานกว่านั้นก็คือสักเก้าสิบวันเป็นต้นไป มีคนบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าวงเล็บที่ที่เป็นลูกของชาวไทยนะ ต่างชาติทั่วไปไม่เกี่ยวนะ เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าที่เป็นลูกของชาวไทย ไม่ต้องไปขออยู่ต่อ เขาพูด เขาพูดในคอมเมนต์เขาพูด ก็คืออยู่เกินสามเดือนคนนั้นที่คอมเมนต์เขาไม่เคยต้องขอวีซ่า สำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้า ย้ำอีกที แล้วออฟก็เลยถามตม.สมมุติว่าอายุสิบสี่ปี สมมุติประเทศด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถามอีกว่าประเทศอะไรออฟก็ยกตัวอย่างเด็กพาสปอร์ตเยอรมันอายุสิบสี่ปีก็ต่ำกว่าสิบห้าใช่ไหม ติดตามแม่ไทยได้โดยไม่ต้องมีวีซ่าหรือเปล่าครับ อยู่เกินสามเดือน ไม่รู้ออฟถามผิดไหม แต่เขาตอบว่าเป็นคนต่างด้าวต้องมีวีซ่า คือประเด็นมันอยู่ตรงที่ทุกคนน่ะจะอยู่เกินระยะเวลาวีซ่าเนี่ยก็จะต้องไปขออยู่ต่อได้หนึ่งครั้งอย่างที่บอกอ่าแต่พอกลายเป็นกรณีเด็กต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยมีคนบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเพราะเป็นลูกของชาวไทยถ้าอายุยังไม่เกินสิบห้าถ้าเกินสิบห้าก็ต้องทำนั่นแหละเขาก็ไม่เคยทำอะไรเลยก็ไม่เห็นมีปัญหาเขาพูดนะเขาพูดฉะนั้นก็เลยอยากได้คน confirm ว่าต่อให้เด็กต่างชาติเป็นลูกของชาวไทยแล้วจะต้องขออยู่ต่อเหมือนคนทั่วไปไหมหรือไม่ต้อง แต่ในความคิดของออฟก็น่าจะเหมือนกันไม่ในถึงทางด้านทฤษฎีด้านกฎระเบียบเนี่ยก็น่าจะต้องทำเหมือนกันทุกคน เพียงแต่ว่าตม.บางที่จะอารุ่มอร่วยให้หรือเปล่าประเทศของเราเป็นประเทศที่กฎระเบียบบางครั้งก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้มั้งเพราะว่าถ้าตามทฤษฎีแล้วถ้าพูดถึงเรื่องพาสปอร์ตไทยที่หมดอายุเนี่ย ก็ถ้าตามทฤษฎีแล้วก็ไม่ควรจะใช้ได้ใช่ไหมแต่ก็มีคนบอกว่าก็ถือมาที่หมดอายุเนี่ยแล้วก็ยื่นให้ตม.เขาก็ปั๊มให้ผ่านเข้าไปบอกว่าอย่าลืมไปทำเล่มใหม่นะวงเล็บวงเล็บสำหรับคนที่พาสปอร์ตหมดอายุอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าคือโดยปกติแล้วถ้าเราพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ยเราก็ต้องทำเล่มใหม่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็ลำบากต้องนัดสถานทูตแล้วก็ต้องรออีกเป็นเดือนๆกว่าพาสปอร์ตเล่มใหม่จะส่งจากไทยไปคือเขาทำจากไทยนะ ส่งทางไปรษณีย์ไปด้วยนะ <laughs> สถานทูตแต่ละประเทศเขาไม่ได้มีเครื่องทำพาสปอร์ตหรือว่าถ้ารีบก็ต้องขอหนังสือเดินทางฉุกเฉินเพื่อกลับไทยอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเคสนี้คือที่เล่าเมื่อกี้ถือพาสปอร์ตหมดอายุมาเลยขึ้นเครื่องก็ต้องยื่นพาสปอร์ตต่างชาติอยู่แล้วคือเข้าและออกประเทศไหนก็ต้องเป็นพาสปอร์ตประเทศนั้นแต่พอมาถึงไทยปุ๊บก็ยื่นพาสปอร์ตไทยหมดอายุไปคนนั้นที่แชร์เขาก็บอกว่าให้ผ่านไปแล้วบอกว่าอย่าลืมไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ ครับเรื่องนี้มีมีคนได้อย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ช่วยช่วยแชร์นะครับ คือเรื่องเข้าไทยนี้มันจะมีบางส่วนตรงข้ามกับของวีซ่าคนไทยจะไปต่างประเทศที่ออฟก็พูดเหมือนกัน แต่อันนั้นเขาจะกฎระเบียบเป๊ะๆๆๆแต่อันนี้คือเราจะเอาตามกฎเป๊ะๆบางทีมันก็ไม่ได้ แล้วก็ ต่อมาก็คือที่แจ้งที่พักชาวต่างชาติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตมสามสิบ มีคนบอกว่าเจ้าบ้านก็ต้องแจ้งค่ะ ถ้าไม่ไปที่ตมก็แจ้งทางออนไลน์ก็โอเคค่ะ เพราะว่ามีบางคนมาปุ๊บไม่เคยแจ้งเลยไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ก็มันเป็นกฎระเบียบตั้งแต่ปี สองห้าสองสอง ว่าชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติ เอาเป็นว่าทุกคนน่ะ ถ้าสงสัยว่าใครต้องใครไม่ต้องเนี่ย ทุกคนที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทยอ่ะต้องหมดเลย จะเป็นมาซื้อบ้านเอาไว้แต่วงเล็บยังเป็นพาสปอร์ตต่างชาติอยู่ หรือพาสปอร์ตไทยหมดอายุไปแล้ว แต่มีบัตรประชาชนไทย ตอนนี้ถือพาสปอร์ตต่างชาติอย่างเดียว ก็ต้องแจ้ง ถ้าตามทฤษฎี แล้วก็มีคนไม่ได้แจ้งก็ไม่มีปัญหาอะไร เคยมีคอมเมนต์แล้วว่าเขาสุ่ม สุ่มตรวจตอนขาออก ก็คือเริ่มนับตั้งแต่ลงเครื่องเลย แล้วก็ไปแจ้งที่ตม.ในพื้นที่ หรือจะมีแจ้งทางไปรษณีย์ หรือถ้าให้คนอื่นไปแจ้งแทนก็ได้ หรือแจ้งทางออนไลน์ เว็บไซต์ immigration dot go dot th หรือทางแอป section สามสิบแปด ก็คือถ้าเรามีเหตุที่จะต้องไปติดต่อตม.แน่ๆ อย่างเช่นจะไปขออยู่ต่อ หรือจะไปเปลี่ยนวีซ่า ยังไงก็ต้องแจ้งแน่ๆ เพราะเขาจะรู้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาในระยะเวลาของฟรีวีซ่า แล้วเราก็กลับไปไม่ได้ไปติดต่ออะไรตม.ทั้งสิ้นเลย อันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจ นี่ไงมีเคสเลย ถามหน่อยค่ะ พาสามีกลับไทย สาม อาทิตย์ ต้องแจ้งไหม และตัวพี่เองก็ถือพาสต่างประเทศต้องแจ้งด้วยไหม ก็ถ้าตามทฤษฎีนะครับ ตามกฎก็คือต้องแจ้ง แต่มีช่องทางแจ้งหลายช่องทางอย่างที่บอก บางคนก็บอกว่าแจ้งที่สถานีตำรวจก็ได้ แต่อันนี้ไม่ชัวร์ เพราะบางที่ก็บอกไม่ได้ ทะเบียนบ้านเล่มเหลืองคืออะไรคะ อ่า ก็เหมือนกับเป็นหลักฐานให้ชาวต่างชาติที่เขาซื้ออสังหาบ้านคอนโด พอบ้านไม่ได้บ้านไม่ได้ลืม ต้องเป็นคอนโด ชาวต่างชาติซื้อเป็นชื่อตัวเองได้เฉพาะคอนโด ถ้าบ้านนี้ต้องไปซื้อผ่านชื่อสามีหรือภรรยาที่เป็นชาวไทย แล้วถ้าซื้อคอนโดแล้วปุ๊บก็จะได้หลักฐานมาว่าตัวเองนี่คือเจ้าของคอนโดนี้ก็คือทะเบียนบ้านเล่มสีเหลือง ก็คงไม่ใช่ซื้อปุ๊บแล้วได้ปั๊บหรอก ก็คงต้องไปติดต่ออำเภอ ก็เลยต้องวนกลับไปเรื่องแจ้งที่พัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ๋อ อ๋อ เรื่องเอกสารยังไม่ได้บอกให้ตมสามสิบก็คือสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็ตาประทับที่ตมประทับตอนเข้าไทยให้ แล้วก็ทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าบ้าน ก็ต้องสงสัยว่า อ่ะ แล้วนี่ไง ทะเบียนบ้านเล่มเหลือง แสดงว่าเป็นเจ้าบ้านของคอนโดนี้แล้ว แล้วต้องไหม ต้อง เพราะว่ายังเป็นพาสปอร์ตต่างชาติอยู่ คนเดียวที่ไม่ต้องแจ้งคือพาสปอร์ตไทย เรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ต่างชาติซื้อตั๋วเกิน สี่สิบห้า วันเข้าไทยโดยไม่ขอวีซ่าได้ไหมคะ เข้ามาแล้วค่อยไปต่อที่ตม.ใกล้บ้านได้ไหมคะ มีสองเรื่อง เรื่องแรกคือเข้ามาเกิน สี่สิบห้า วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ไหมคะ ได้วงเล็บถ้าเป็นประเทศที่เขาเคยได้ฟรีวีซ่าเข้าไทยอยู่แล้ว ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับที่จะได้ฟรีวีซ่ามีประมาณ หกสิบ กว่าประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นฝรั่งทั้งนั้น ยุโรปเกือบทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดแต่เกือบทั้งหมด อ่า อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรา รอบๆไทย แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลี มีแค่นี้แหละ แล้วก็ตะวันออกกลางนิดหน่อย น่าจะเป็นกาตาร์ ยู เอ อี ซาอุละมั้ง นอกนั้นก็ต้องขอวีซ่าหมดเลย ถ้าได้ฟรีวีซ่าอยู่แล้วก็จะเข้ามาแบบ สี่สิบห้า วันแบบฟรีวีซ่า ก็คือไม่ต้องขอวีซ่าใดๆ แพ็คของมาได้เลย ก็คืออยู่ได้ สี่สิบห้า วัน แล้วต่อได้อีก สามสิบ วัน รวมแล้ว เจ็ดสิบห้า วัน พอครบตรงนี้แล้วปุ๊บก็ต้องออกไป ส่วนของซื้อตั๋วเครื่องบิน คำแนะนำคือซื้อตั๋วไม่เกินระยะเวลาฟรีวีซ่ารอบแรกก่อน บางคนจะชอบซื้อมาเกิน เสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาต่อวีซ่า ซึ่งตรงนี้ถ้าจะมีปัญหาก็คือจะมีปัญหากับสายการบินตอนที่ขึ้นเครื่อง เพราะว่าสายการบินเขาก็อาจจะไม่ให้ขึ้นนะ ไม่ได้บอกจะเจอทุกคน อ่า เพราะว่าคุณจะอยู่เกินโควต้าในส่วนของ สี่สิบห้า วัน หรือถ้าผ่านขึ้นเครื่องมาได้ก็จะมาเจอตม.ไทยที่สนามบินว่าเขาอาจจะถาม คือกฎระเบียบก็ต้องเป็นกฎ หมายถึงว่าเขาให้ สี่สิบห้า ก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุตินะมีคนหนึ่งอ้างว่าเขาเข้ามาฟรีวีซ่า สี่สิบห้า วัน แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาจดทะเบียนสมรส แล้วเขาก็จะเปลี่ยนจากฟรีวีซ่าเป็น non-O อ่า ไปเปลี่ยนวีซ่าเสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ต่อไปอีกเป็นปี ฉะนั้นตั๋วเขาก็จะมาแค่เที่ยวเดียว ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ไม่ตามกฎนะถูกไหม <laughs> เพราะว่ายังไงถ้าขึ้นชื่อว่ามาแบบท่องเที่ยวยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎก็คือต้องมีตั๋วกลับ และตั๋วกลับต้องไม่เกินระยะเวลาวีซ่า มันเป็นกฎของสากล ถ้าเราจะเสี่ยงดวงว่าจะซื้อตั๋วกลับที่เกินระยะเวลาฟรีวีซ่า สี่สิบห้า วัน ก็ถ้าสมมุติว่าสายการบินเขาถามหรือตม.เขาถาม ก็ขอเวลาไปยืนกดซื้อตั๋ว low cost ออกประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ เพราะว่าเขาก็ต้องการแค่ตั๋วออก เขาไม่ได้ต้องการว่าจะต้องกลับประเทศ ครับ สรุปว่าถ้าจะซื้อตั๋วมาเกินระยะเวลาของวีซ่า ถ้าฟรีวีซ่าก็ สี่สิบห้า วันในตอนนี้ ปกติจะ สามสิบ แล้วก็วีซ่าท่องเที่ยวก็คือ หกสิบ วันก่อน คือไม่รวมต่อวีซ่า อ่า หรือว่า non-O อ่ะ ซื้อเที่ยวเดียวได้นะ แต่ว่าฟรีวีซ่ากับวีซ่าท่องเที่ยวต้องไม่เกินระยะเวลาเบื้องต้นก่อน อ่า ก็ถ้าจะซื้อมาเกินก็เดี๋ยวถ้าเกิดสายการบินเขาไม่ให้หรือยังไงก็ค่อยไปกดซื้อตั๋ว low cost ออกประเทศเพื่อนบ้านได้ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตอบคำถามนะ แต่ก็อยากพูดจริงๆ คนนี้สวัสดีครับ คุณถามอะไรไม่เคยตอบ ไม่รู้หมายถึงใคร ผมถือ อี ยู Pass กลุ่มอาเซียนเหมือนเหมือนจะบ่นประเทศตัวเอง แต่ว่าประเด็นคือเรื่องที่เขาหาว่าเราถามอะไรไม่เคยตอบเนี่ยแหละ เอาเรื่องบ่นประเทศตัวเองก่อนของคนนี้ ประเทศอื่นเขาจะให้วีซ่าผมตั้งสามเดือน แต่ว่าพี่ไทยให้แค่ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน แต่ว่าอยากได้นักท่องเที่ยวมากๆ แต่ไม่เคยให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวเลย อันนี้จะบ่นก็บ่นได้ แต่ว่าไอ้เรื่องหาว่าเราถามอะไรไม่เคยตอบเนี่ย คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าออฟกับจีเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่เรามาตอบคำถามเนี่ย ก็คือเพราะว่าเราบังเอิญดันรู้เรื่องนี้ ไอ้เรื่องเข้าไทยอะไรเนี่ย เพราะทำมาตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วเห็นคนมีปัญหาเราก็มาตอบ แต่ว่า ถึงขั้นว่าถ้าเราไม่ได้ตอบหรือตอบช้า แล้วมากระทุ้งว่าหาว่าทำไมไม่ตอบหรืออะไรเงี้ย คือถามว่าเราเป็นใครเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือยังไง เราไม่ได้มีหน้าที่นี้ ถ้าเราไม่ตอบมันก็เรื่องของเรา ก็คือเอามาทำแบบนี้เอาไม่ได้ได้อะไร แล้วทำไมเอาจะต้องมาไล่ตอบให้หมดทุกคน เพราะแบบนี้เลยไม่มีใครทำแบบนี้ไง เพราะว่าถ้าทำแล้วก็มีคนมาหาว่าทำไมไม่ตอบ ทำอย่างกับว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอย่างนั้นแหละ ถามว่าหมายถึงใครเหรอที่บอกไม่เคยตอบ ก็นี่เจาะจงมาเลย แอท GoNoGuide ก็คุณนั่นแหละ ถามวีซ่าไทยให้ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันชาติอื่น สาม เดือนทำไมไม่คิดแค่ใคร ตกลงนี้หมายถึงใครวะเนี่ย หมายถึง <laughs> ไปบ่นก็ไปบ่นนู่นน่ะ กระทรวงต่างประเทศนู่นน่ะ มาเกี่ยวอะไรกับเราวะ แล้วก็ถ้าคิดในมุมกลับจริงๆแล้วเนี่ย คนนี้เขาบอกเขาถือพาสของ อี ยู ใช่ไหม คุณน่ะโชคดีกว่าคนตอบคำถามซะอีกนะ เพราะว่าเราถือแค่พาสปอร์ตไทย เราไปไหนเราก็ต้องขอวีซ่า อ่า คุณจะมีปัญหาแค่ตอนเข้าไทยที่ว่าทำไมไทยไม่ให้ง่ายๆสบายๆเหมือนประเทศอื่นที่คนถือพาสยุโรปได้บ้าง มีปัญหาแค่เรื่องนี้เอง แต่ว่าออฟกะจีไปไหนออฟก็ต้องขอวีซ่าหมดเลยออฟไปมาเลเซียมาออฟก็อยู่ได้แค่สามสิบวันทั้งที่ออฟอยากจะอยู่นานกว่านี้ มาเวียดนามก็อยู่ได้แค่สามสิบวัน เอาเป็นว่าไม่ได้อะไรมาก ในนี้เขาบอกว่าเอ่ออยากให้ช่วยกันให้ประเทศของเราดีขึ้น ก็ถ้าเกิดอยากช่วยจริงๆ ก็มาช่วยตอบคำถามว่าแค่นั้น หรือไม่ก็ไปตั้งของตัวเองไปเลย ว่าอ่ะรู้เรื่องอะไรก็พูดของตัวเองไปเลย จะได้เป็นการช่วยคนอื่น ต่อมาอ่าอันนี้เป็นสองความเห็นที่ตีกัน <laughs> คนหนึ่งบอกว่าได้ คนหนึ่งบอกว่าไม่ได้ เกี่ยวกับพาสปอร์ตไทยหมดอายุ แล้วจะเข้าไทย คนนี้บอกว่าได้ ก็เข้าสองเล่มค่ะ หมายถึงเอาพาสปอร์ตของต่างประเทศมาด้วย เอาพาสปอร์ตไทยที่หมดอายุมาด้วย เจ้าหน้าที่เขาจะช่วยในฐานะที่เราเป็นคนไทย เจ้าหน้าที่จะแนะนำเราให้ไปต่อพาสปอร์ตเก่าของเราค่ะ มีอยู่สองแบบ คือถ้าเกิดเพิ่งหมดอายุมาไม่นาน เขาอาจจะให้ผ่านไป อันนี้คือจากที่มีคนแชร์มา แล้วก็ให้ผ่านไป แล้วก็บอกว่าอย่าลืมไปต่อนะ ตอนที่อยู่ในประเทศแล้ว กับอีกแบบนึงคือหมดมานานแล้ว เขาอาจจะปรับแล้วก็ให้ไปทำใหม่ตอนนั้นเลย ทั้งหมดนี้คือกรณียังขึ้นเครื่องมาได้นะ แต่มีอีกอันนึงใน TikTok ที่เอาพูดเรื่องนี้ในครั้งที่แล้ว จากประสบการณ์ตัวเองพาสปอร์ตหมดอายุ ไม่ผ่านตั้งแต่เช็คอินที่ประเทศต้นทางแล้ว สายการบินเขาไม่ให้ ขนาดบินการบินไทยต้องไปติดต่อสถานทูตขอทำพาสปอร์ตฉุกเฉินเท่านั้น อันนี้เอาว่าการบินไทยนี่แหละตัวดีครับ ชอบขึ้นกันนัก ตัวนี้แหละตัวเคร่งเรื่องกฎระเบียบเลย สมัยที่ยังกักตัวโควิดหรืออะไรเนี่ยแหละก่อปัญหามาเยอะละ คนมีปัญหากันตอนเช็คอินก็นี่แหละเจ้านี้แหละ คือเคร่งมากกว่าของสายการบินต่างประเทศซะอีก ก็ถ้าตามชื่อเราก็นึกว่าเออเออเป็นของคนประเทศเดียวกันก็น่าจะอรุ่มอร่วยหรืออะไรนะมาตรงกันข้ามเลย อ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าพาสปอร์ตหมดอายุไม่ผ่านตั้งแต่ตอนเช็คอินเอ่อแต่ทีนี้ทีนี้มันมีนิดนึงคือว่าถ้าเกิดเราใช้พาสปอร์ตไทยซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยชื่อมันเป็นชื่อตามพาสปอร์ตไหน บางคนก็ชื่อพาสปอร์ตไทยกับชื่อพาสปอร์ตต่างประเทศไม่ตรงกันใช่ไหมตอนซื้ออ่ะอย่างที่เขาบอกอ่ะจะเข้าหรือออกประเทศต้นทางเนี่ยมันก็ต้องเป็นพาสปอร์ตของประเทศตัวเองอยู่ใช่ไหมถ้าตอนซื้อเราซื้อเป็นพาสปอร์ตต่างชาติซึ่งอาจจะเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วแล้วตอนเช็คอินกับต้นทางอ่ะเราก็ใช้พาสปอร์ตต่างชาติเช็คอินไปแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าพาสปอร์ตไทยหมดอายุใช่ไหมอ่าแล้วไอ้พาสปอร์ตไทยหมดอายุนั่นน่ะเราค่อยมายื่นเอาตอนที่มาถึงไทยจะได้หรือเปล่าอันนี้คือความคิดของออมนะ เพราะสายการบินเนี่ยเขาต้องเคร่งอยู่แล้วเพราะถ้ามีปัญหาอะไรต้องส่งกลับเนี่ยเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านตั้งแต่ตอนประเทศต้นทางเลย แต่ทีนี้การจะขอนัดสถานทูตเพื่อนี่นี่คอมเมนต์มันยุ่งยากไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนมีปัญหาก็เดินเข้าไปได้เลยตอนนี้ต้องติดต่อจองเวลาล่วงหน้าเท่านั้น ต่อมาเอ่อคุณอ๊อฟเรื่องค่าเหยียบแผ่นดินสำหรับชาวต่างชาติมีความคืบหน้าบ้างไหมคะ ก็เงียบมาได้เป็นเดือนแล้วเหมือนกันแต่ว่าชัวร์แล้วนะว่ามกราปีหกหกนี่แหละก็จะเริ่มเก็บละคืออ๊อฟไม่แน่ใจว่ากระบวนการเขาจะยังไงแต่เขาบอกว่าให้สายการบินเป็นคนเก็บก็คือเขาจะเก็บค่าเหยียบแผ่นดินสำหรับชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติทุกคนที่จะเข้าก็คือจะยกเว้นให้เฉพาะคนพาสปอร์ตไทยไม่ต้องจ่ายแต่ก็ยังงงอยู่ว่าแล้วจะแยกกันยังไง ยังไงก็เขาก็ confirm แล้วว่าจะให้สายการบินเป็นคนเก็บ เขาก็อ้างว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้จะเอาไปสร้างห้องน้ำ <laughs> สะอาดสะอาดเหมือนญี่ปุ่นจะเอาไป ทำนุบำรุงวงเล็บเงินแค่ถ้าได้จริงนะก็สามร้อยคูณกี่คนอ่ะปีนี้จะได้สิบล้านคนใช่ไหมก็ สามพัน ล้านอย่างเงี้ยอ่าเป็นเงินที่เยอะมาก นี่ไม่นับว่าจะต้องถูกหักค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าสายการบินเขาคงไม่ได้เก็บให้ฟรีอ่ะใช่ไหมคนที่มีค่าใช้จ่ายดูแลเรื่องนี้อ๋อแล้วก็อ้างว่าจะแบ่งห้าสิบบาทจากสามร้อยบาทไปเป็นประกันให้ชาวต่างชาติประกันอุบัติเหตุประกันนู่นนั่นนี่วงเล็บเฉพาะกรณีจำเป็นไม่ได้จ่ายให้ทุกเคส ไปแจ้งตม.ว่ามาเที่ยวบ้านภรรยาสามีชาวนอร์เวย์ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะคงหมายถึงตม.สามสิบบอกไปแล้วนะแต่เอาอีกรอบนึงนะครับสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็ตาประทับที่ตม.ปั๊มให้ที่สนามบินบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้านหน้าของเจ้าบ้านเฉพาะของเจ้าบ้านอ๋อมีเพิ่มอีก สามีกลับไทยยี่สิบวันต้องแจ้งตม.ไหมคะสามีชาวนอร์เวย์ให้เจ้าบ้านไปแจ้งหรือต้องให้สามีไปแจ้งด้วย อ๋อไปเฉพาะเจ้าบ้านคือชาวต่างชาติไม่ต้องไปก็ได้เจ้าบ้านมีหน้าที่ต้องแจ้ง ไม่เกี่ยวกับชาวต่างชาติอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไป อยู่พวกอพาร์ตเมนต์ต่างชาติไปอยู่อพาร์ตเมนต์ก็เจ้าของอพาร์ตเมนต์น่ะต้องไปแจ้งคงไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้า แล้วถ้าไม่แจ้งล่ะจะเกิดอะไรขึ้นก็จะโดนปรับจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีหน้าที่ต้องโดนปรับเนี่ยก็คือเจ้าบ้านเพราะว่าเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องแจ้งแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วตอนขาออกเนี่ยตม.เขาก็เจอหน้าต่างชาติอยู่แล้วอ่ะไม่ได้เจอหน้าเจ้าบ้านใช่ไหมเขาก็คงจะเอาจากต่างชาติไว้ก่อน อ๋อมีอีกนิดนึงแล้วแจ้งออนไลน์ได้หรือเปล่าคะ ได้ครับมีช่องทางเว็บ immigration dot go dot th หรือแอปมือถือ section สามสิบแปดเขาเคยมีคลิปรีวิวไว้อยู่ในช่อง โอ้มีอีกเรื่องนึงอีกแล้ว อย่างที่บอกนะ หัวข้อนี้เริ่มต้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไร แต่ก็มีทุกที เกี่ยวกับชาวต่างชาติจะขออยู่ต่อหลังจากต่ออายุหนึ่งเดือนแล้ว คือได้ครบไปแล้วอ่ะฟรีวีซ่ารอบแรก แล้วก็มาต่ออีกสามสิบวันอ่ะทีนี้หมดเขตแล้ว หมดเขตสองอันรวมกันแล้ว ทั้งเบื้องต้นแล้วก็ต่ออายุ เป็นนักท่องเที่ยวอเมริกัน เขาจะออกนอกประเทศ คำถามคือสามารถออกทางชายแดนลาว แล้วกลับมาภายในวันเดียวกันได้ไหม หรือต้องบินออกประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าออกชายแดนก็คือออกทางบก หรือต้องบินออกไป หรือได้เฉพาะออกทางบก มันไม่เกี่ยวกับว่าออกยังไง ออกยังไงก็ได้ แต่เกี่ยวกับว่าออกแล้วกลับเข้ามาภายในวันเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีพิรุธมากเกินไป เขาอาจจะไม่ให้ คืออย่างนี้ครับ เราจะสามารถได้โควต้าฟรีวีซ่า สี่สิบห้า วันเนี่ย ปีละสองครั้ง อันนี้เคยถามสถานทูตมา ยกตัวอย่างมารอบที่หนึ่งก็คือได้ไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม สี่สิบห้า วัน แล้วต่อ สามสิบ วัน อ่ะ ครบไปแล้ว นี่ถือว่าเป็นหนึ่งรอบแล้วนะ หนึ่งลูปแล้วนะ ลูปที่สอง ออกนอกประเทศไทยไป จะบินออกหรือจะออกทางชายแดนก็แล้วแต่ แล้วทำตัวเป็นออกไปเที่ยวนิดนึง ไปหลายวันหน่อย มีใบจองโรงแรมอะไร ไปหลายวันนะ ไม่ใช่วันนั้นเลย หรือวันรุ่งขึ้นกลับมานะ ไม่ได้นะ สัก สามสี่ วันเป็นอย่างน้อย แล้วก็วนกลับเข้ามา จะกลับเข้ามาช่องทางไหนก็แล้วแต่ จะบกหรือจะอากาศก็แล้วแต่ เขาก็จะปั๊มให้อีก รอบที่สอง สี่สิบห้า วัน แล้วก็ไปอยู่ต่ออีก สามสิบ ก็รวมเป็น เจ็ดสิบห้า วัน คือรอบที่สอง เนี่ยได้แบบเนี้ยปีหนึ่งสองครั้ง ถ้าจะเอาอีกก็ไม่ได้ฟรีวีซ่าแล้ว แต่ว่าก็ออกไปอีกประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ไปทำวีซ่าท่องเที่ยว ก็ที่ว่าจะอยู่ได้ หกสิบ วัน แล้วก็ต่อได้อีก สามสิบ วัน ออกไปทำวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่ แต่ลูปที่ออฟคิดว่าดีที่สุดก็คือมาฟรีวีซ่า แล้วต่ออายุอีก สามสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วใช่ไหม ออกไปประเทศเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นลาวหรือกัมพูชา ไปทำวีซ่าท่องเที่ยว ก็จะได้ หกสิบ ต่ออีก สามสิบ เป็น เก้าสิบ ใช่ไหม แล้วก็กลับเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว อันนี้ลูปแรกนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า วัน ฟรีวีซ่า สี่สิบห้า บวกต่ออีก สามสิบ แล้วก็รวมกับวีซ่าท่องเที่ยว หกสิบ ต่ออีก สามสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบห้า บวก เก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัน นี่คือรอบแรก แล้วรอบที่สองก็บินออกไป หรือออกทางบกเสร็จแล้วก็วนกลับมาแบบปกติ ก็ได้ฟรีวีซ่าอีก ก็เริ่มต้นแบบเดิม ฉะนั้นก็จะได้ โอ้โห ได้เกือบทั้งปีเลยอะ แต่มันเป็นทฤษฎีนะครับ มีสักกี่คนที่จะได้ลอง อันนี้คำถามจาก TikTok เอ่อ คุณสามีเป็นคนยุโรป จดทะเบียนสมรสกันที่ไทย อยากถามว่าภายในหนึ่งเดือนสามารถไปกลับสองรอบ ไทยกับยุโรปได้ไหม เฉพาะคุณสามี มันไม่เชิงเรื่องทะเบียนสมรส ทะเบียนสมรสเป็นเอกสารอย่างหนึ่ง มันเกี่ยวกับว่าเขามาแบบไหน เขามาแบบวีซ่าแบบเขาขอเป็นซิงเกิลหรือ multiple มา คือถ้าเป็น multiple โอเค คุณจะไปกลับกี่รอบก็ได้ แต่เขาบอกว่าหนึ่งเดือนนี้คงจะมาฟรีวีซ่าแน่เลย เอ่อ ฟรีวีซ่านี้เขาออกแล้วก็เสียสิทธิ์ไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือ non-O มา แล้วเราขอซิงเกิลมา ก็คือเข้าออกได้แค่รอบเดียว เราจะไปต้องไปทำ re-entry ที่ตม Re-entry ก็คือเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการออกจากไทยไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้โดยที่ไม่เสียระยะเวลาวีซ่า คือถ้าเขาขอวีซ่าแบบ multiple มาเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำแต่ว่าค่าวีซ่าจะแพง อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบซิงเกิลค่าวีซ่าถูกแล้วก็มาทำ re-entry ประมาณครั้งละ หนึ่งพัน ก็สามารถออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ได้แต่วงเล็บระยะเวลาวีซ่ายังเหมือนเดิมนะก็คือวันเริ่มต้นวันหมดอายุอะไรก็ยังเหมือนเดิม กรณีแฟนมาสิ้นเดือนแบบฟรีวีซ่ายังต้องซื้อประกันการเดินทางไหมคะ ไม่ต้องซื้อแล้วครับที่บอกไว้ตอนแรกสุด เดือนกุมภาแฟนจะมาแค่สิบวัน ไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหมคะมีพาสปอร์ตก็บินได้เลยใช่ไหมต้องถามว่าแฟนประเทศอะไรถ้าแบบฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะได้เฉพาะยุโรปวงเล็บไม่ใช่ทุกประเทศยุโรปประเทศหลักๆทั้งหลายได้หมดเอาเป็นว่าที่ไม่ได้คือยุโรปตะวันออกไกลๆมากๆเขาจะไม่ได้ก็มีอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยได้แฟนประเทศอะไรไม่รู้ถ้าเกิดเป็นประเทศพวกนี้ก็คือได้ฟรีวีซ่าก็คือบินมาได้เลย มีวีซ่าเกษียณต้องแจ้งไหมคะพอต้องแจ้งอยู่แล้วทุกเก้าสิบวัน อ่าการแจ้งอยู่ยาวทุกเก้าสิบวันก็คือเฉพาะวีซ่า non-O เพราะว่าจะอยู่นานได้ <laughs> วีซ่าอื่นเขาอยู่ได้ไม่นานก็ยังไงก็ไม่ถึงเก้าสิบอยู่แล้ว ก็จะมีหน้าที่ต้องแจ้งในทุกเก้าสิบวัน เขาถามว่าต้องแจ้งไหมคงหมายถึงตมสามสิบที่ตอนที่เราแจ้งที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือแจ้งเฉพาะตอนที่เรามาครั้งแรกใช่ไหม ก็ต้องแจ้งทุกคนนะครับไอ้แจ้งเก้าสิบวันอะไรนั้นคือทำทีหลัง ไม่ว่าเราจะมาวีซ่าอะไรก็ตมสามสิบแจ้งที่พักยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องทำทุกคนทุกคนที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไทย ถ้าไม่แจ้งตมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงจะโดนปรับไหมครับ คิดว่าเขาน่าจะให้เกินได้บ้างนะอรุ่มอร่วยหมายถึงว่าถ้าแล้วแต่กรณีไงถ้าเรามาถึงตอนเย็นแล้วอาจจะทำไม่ทันก็ได้ถูกไหมหรือมาเจอวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ทำงานอ่ะ แล้วชาวต่างชาติเข้ามาพักคอนโดที่เขาเป็นเจ้าของแต่ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเขาเป็นเจ้าของก็เพราะว่าเขาออกเงินใช่ไหมแต่ชื่อในทะเบียนบ้านไม่ได้เป็นชื่อเขาเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมต่างชาติต้องแจ้งเองหรือหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ถามไว้เป็นจุดๆๆก็คนที่ต้องแจ้งคือเจ้าบ้านใครเป็นเจ้าบ้านล่ะคนนั้นน่ะต้องแจ้ง ครับวันนี้ตอบเยอะเลยก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่สงสัยก็ถามที่คอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาตอบในครั้งถัดไปแล้วก็ดูรายละเอียดได้ใน gonoguide dot com slash reopen ที่เป็นหัวข้อที่อ๊อฟเคยพูดไว้เกี่ยวกับเข้าไทยครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ